สาวเกาหลีสัญชาติอเมริกาบินไปฉีดหน้าที่เกาหลีแล้วตาบอด เป็นเรื่องราวน่าเศร้าของศิลปินสาว เธอสร้างแบรนด์ตัวเองทำเครื่องปั้นดินเผาจนโด่งดังกำลังไปได้สวยเลยนะครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยเธอกลับไปเที่ยวบ้านเกิดที่เกาหลีก็เหมือนคนไทยเนี่ยก็ขอแวะฉีดหน้าทำสวยซะหน่อย แต่ฉีดฉีดอยู่ตาก็มัวลงอย่างชัดเจนเลย แต่หมอบอกว่าเป็นปกติทำให้ไม่รับการรักษาในตอนนั้น จริงๆ แล้วเนี่ยการตาบอดจากการฉีดหน้าเจอได้นานแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นพวกฟิลเลอร์ แต่หลังๆเนี่ยหมอระวังกันมากขึ้น ก็เลยใช้เข็มทู่แล้วก็เว้นในจุดที่อันตรายก็คือจมูกกับขมวดคิ้ว ก็เลยเจอได้น้อยลง แต่หลังๆเนี่ยมีสารกระตุ้นคอลลาเจนออกมาเยอะมาก โดยเคลมว่าปลอดภัยกว่าฟิลเลอร์ไม่อุดตันเส้นเลือด หมอก็เลยระวังกันน้อยลง จริงๆ แล้วสารเนี่ยมันไม่มียาสลายเหมือนกับฟิลเลอร์นะครับ ซึ่งถ้าเข้าเส้นเลือดเนี่ยมันจะน่ากลัวกว่าเยอะเลย ยาที่เขาใช้ฉีดก็คือยี่ห้อขึ้นต้นด้วย จู วี นะครับ volume ที่นั่นเนี่ยจะไม่เหมือนกับ จู วี ที่ไทย ซึ่งมันจะเข้มข้นกว่าที่ไทยอ่ะสามเท่า ซึ่งถ้าเข้าเส้นเลือดเนี่ยเนื้อเยื่อก็ตุยอย่างเดียวเลย ตัวที่เข้มข้นเนี่ยจะไม่ให้ฉีดรอบดวงตาหรือจุดที่ผิวบางมากๆสามหมอต้องรู้ตำแหน่งของเส้นเลือดจะได้ระวังว่าจุดไหนเนี่ยมันอันตราย แต่ยังไงเนี่ยแต่ละจุดก็ควรที่จะใช้เข็มทู่ฉีดเท่านั้น สี่ หมอจะต้องไม่เร่ง บางที่คนไข้ต่อคิวยาวออกมาถึงหน้าประตูรอกันเป็น สอง ชั่วโมง แบบนี้หมอก็โดนกดดันให้ทำเร็วๆ ห้า เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ถ้ามันเข้าเส้นเลือดจริงๆหมอจะต้องรู้ให้เร็ว และส่งต่อผู้เชี่ยวชาญให้ได้ มีวิธีทำหนักให้เป็นเบา เช่นจะไปนวดลูกตา หรือว่าจะเข้าไปนอนอุโมงค์ออกซิเจนเข้มข้น